ฤทธิ์พายุพัดต้นไม้ทับสายไฟในตราด ทำชาวบ้านกว่า สามพัน ครัวเรือนไร้ไฟฟ้าใช้ เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าลงพื้นที่เร่งซ่อมแซม พายุฝนที่พัดกระหน่ำในพื้นที่อำเภอเมืองตราด ส่งผลให้ต้นไม้จำนวนมากล้มทับเสาไฟฟ้าหลายจุด และทำให้บ้านเรือนพังเสียหาย สวนยางพาราได้รับผลกระทบหนัก ขณะนี้ประชาชนกว่า สามพัน ครัวเรือนใน สาม ตำบลยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้ วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ถนนสายตราดแหลมศอก พบว่าบริเวณตำบลหนองคันทรง บางส่วน ตำบลห้วงน้ำขาว ทั้งหมด และตำบลอ่าวใหญ่ทั้งหมด ซึ่งมีประชากรกว่า เจ็ดพัน คน ในจำนวนกว่า สามพัน ครัวเรือน ขาดแคลนไฟฟ้าใช้ ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นมา เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวใหญ่ ต้องทำงานที่ศาลานอกอาคาร โดยให้ชาวบ้านกรอกเอกสารและบันทึกข้อมูลด้วยกระดาษ นอกจากนี้พ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลสดต้องอาศัยเครื่องปั่นไฟ หรือแม้กระทั่งใช้เครื่องออกซิเจนที่ติดตั้งในรถยนต์เพื่อดูแลสัตว์ทะเล ด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดกำลังเร่งดำเนินการตัดต้นไม้ที่ล้มทับสายไฟฟ้าและเตรียมปักเสาไฟใหม่ คาดว่าจะสามารถกลับมาใช้ไฟฟ้าได้ภายในวันนี้
ประมาณสี่โมงค่ะ โอ้ย ลม ลมมาพายุมาฝนมา แรงมาก
แล้วสายไฟเสาไฟฟ้าก็
อืม
มีต้นไม้ล้มอยู่ไหมหรือไง
แถวแถวนี้เขาไม่ล้มอ่ะแต่ล้มข้างนอกอ่ะ
ปกติก็คือต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อให้อากาศกับสัตว์ทะเลใช่ไหม
อืมใช่
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้ทำไงครับ
อย่างนี้ก็ใช้เครื่องเครื่องปั่นไฟแหละเพราะว่ามันเยอะอ่ะนะตลอดสาย ประมาณครึ่งวันหรือวันน่ะอีกวันเนี้ยจ้ะ